สวัสดีครับ มาพบกับคลิปการเงินส่วนบุคคลนะครับ วัตถุประสงค์ของการสร้างคลิปนี้ ก็เพื่อให้พวกเรานะครับ รู้จักการนำการเงินไปประยุกต์ใช้กับชีวิตนะครับ เพื่อความมั่นคงกับชีวิตตัวเอง แล้วก็ชีวิตครอบครัว เริ่มจากคลิปบทที่1นะครับ บัญชีครัวเรือน เรามาดูความสำคัญนะครับของการบันทึกครัวเรือนนะบัญชีครัวเรือนนะครับ การทำบัญชีครัวเรือนเป็นการบันทึกบัญชีในชีวิตประจำวันเพื่อการออมในอนาคตนะครับ เป็นการบันทึกรายรับรายจ่ายของตัวเองแล้วก็ครอบครัวอย่างต่อเนื่องนะครับ จากหลักการของการบัญชีก็คือการบันทึกนะครับว่ากิจการหรือตัวเราก็ได้นะครับ มีรายได้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างจำนวนสักเท่าใดนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นกิจการทำธุรกิจเนี่ยจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยออกมามีกำไรอย่างไร คุ้มค่ากับปัจจัยการผลิตที่เรามีอยู่ไหมนะครับ ถ้าเป็นตัวเราเองก็คือเรามีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายไหมเหลือเงินเก็บหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนของการทำบัญชีครัวเรือนนะครับ เริ่มจากต้องจดบันทึกก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถจำได้ทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องบันทึกทุกรายการให้ครบ ปัจจุบันก็มีความสะดวก แล้วก็บันทึกไว้ในสมาร์ทโฟนมือถืออะไรของเราได้นะครับ หรือจะจดบันทึกไว้ในสมุดก็ได้ ข้อ 2 เป็นการจัดหมวดหมู่นะครับ classifying เป็นการแยกรายการที่เราจดในข้อ 1 นี่แหละครับ ออกเป็นหมวดรายได้รายจ่ายประเภทต่างๆนะครับ รายได้ประเภทต่างๆ การลงทุนนะครับเป็นต้น ข้อ 3 นะครับเป็นการสรุปผลก็เป็นการเอารายได้แต่ละประเภทมารวม แล้วก็รวมเป็นรายได้รวม ค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทนะครับ ก็มารวมกันแล้วก็เอามารวมเป็นค่าใช้จ่ายรวมนะครับดูว่ามีเงินเหลือเก็บไหมนะครับ หรือค่าใช้จ่ายเกินรายได้นะครับ ต้องไปดึงเงินเก็บของเก่ามาเกิดภาระหนี้สินหรือไม่อย่างนี้นะครับ และข้อ 4 เป็นการวิเคราะห์ตีความ อย่างเช่นว่าเราเห็นที่มาของรายได้มาจาก 2 แหล่งนะครับ เราจะเพิ่มรายได้ได้ไหมนะครับ เราเห็นประเภทค่าใช้จ่ายบางรายการอาจจะไม่จำเป็นนะครับ เราก็อาจจะตัดออกได้อย่างนี้นะครับ ลดลงได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเงินเหลือเก็บนะครับ เราจะเอาไปลงทุนอย่างไรนะครับ เพื่ออนาคตที่มั่นคงของตัวเราเอง เรามาดูตัวอย่างการทำบัญชีครัวเรือนนะครับ อันนี้อาจารย์ยกมาจาก paper นะครับ เป็นงานของคุณพัทราเรืองศิลปิญญานะครับ ชื่อว่าบัญชีครัวเรือนเรื่องใกล้ตัวที่ถูกมองข้ามนะครับ ก็คือมองข้าม Home Accounting นะครับ ตีพิมพ์อยู่ในวารสารวิทยาการจัดการและสารสนเทศมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ตามปีและก็เดือนพศตามที่ระบุนะครับ เราก็สามารถเข้าไปที่เว็บอย่างที่เว็บนี้นะครับ หรือจะใช้ Google นะครับ คีย์ชื่อผู้แต่งชื่อเรื่องนะครับ คลิกเข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ออกมา เรามาดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าการบันทึกบัญชีครัวเรือนนะครับ ช่วยลดภาระหนี้สินในครอบครัวและการลงทุนสร้างอนาคตอย่างไรนะครับ เราจะไปที่ paper เมื่อกี้นะครับ นะครับ พอเราเข้าไปนะครับ เราคีย์ชื่อเรื่องก็ได้นะครับ บัญชีครัวเรือนเรื่องใกล้ตัวนะครับ ที่ถูกมองข้าม และพอเราค้นเรียบร้อยนะครับ เราก็ให้ Google หามานะครับ นี่ก็เป็นผลลัพธ์นะครับ พอเราคลิกเข้าไปตัว paper นี้นะครับ ก็จะถูกดาวน์โหลดเข้ามาละนะครับ แล้วผมก็ไปที่ paper นี้นะครับ เราก็ไปคลิกเปิด เราก็เห็นนะครับ การบัญชีครัวเรือน เรื่องใกล้ตัวที่ถูกมองข้ามนะครับ เราก็ไปเราเข้าใจหลักการแล้วนะครับ เราไปดูตัวอย่างการบันทึกนะครับ เราก็จะมีตารางนะครับ บันทึกให้ดูนี่นะครับ มีการแยกรายรับรายจ่ายนะครับนี่ครับ รายรับรายจ่าย แล้วก็คงเหลือนะครับ นี่มีการบันทึกนะครับ แยกกันนะครับ เงินเดือนเข้ามาเท่านี้นะครับ ลงเป็นรายการรับนะครับ มีเงินยกมาจากเดือนก่อนนะครับ มีสอนพิเศษด้วยนะครับ ก็รวมเงินที่มีนะครับ หลังจากนั้นก็บันทึกอย่างเช่น เราก็จะระบุวันที่ด้วยนะครับ ว่าวันที่เท่าไหร่ 5 มกราคมปี 2500x1 นะครับ ค่าอาหาร 5 วัน ค่าเติมบัตรโทรศัพท์นะครับ ค่าของใช้ต่างๆนะครับ ก็ทำการบันทึก ค่าใช้จ่ายฉลองปีใหม่ทำบุญอะไรด้วยนะครับ ค่าอาหารค่าน้ำมันนะครับ บันทึก แล้วก็ เราต้องจ่ายอะไรบ้างนะครับ มีการชำระเงินกู้นะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการรวมรายรับนะครับออกมาเป็นรายรับของเดือนนะครับในตามแนวคอลัมน์นี้นะครับ รวมรายจ่าย นะครับหักกันแล้วนะครับ ก็ยังมีเงินคงเหลือนะครับเงินคงเหลือเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเดือนที่แล้ว 5,000 เดือนนี้ เพิ่มขึ้นมา370นะครับ 5,370 ซึ่งก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถมาวิเคราะห์ได้ว่ารายจ่ายแต่ละตัวเราจำเป็นไหมสามารถ ลดลงได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราหวังว่าถ้าเรามีเงินเหลือนะครับ เราก็จะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินเราอาจจะถ้าสมมติเรามีเงินเหลือมากขึ้นเราอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนได้นะครับอย่างที่ซื้อหุ้นดีๆซื้อกองทุนดีๆเป็นต้นนะครับกองทุนที่ดีเป็นยังไงก็ลองเข้าไปดูคลิป ที่ผ่านมาของอาจารย์นะครับเรื่องของกองทุนรวมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะเห็นประโยชน์นะครับของการบันทึกบัญชีครัวเรือนแล้วนะครับมันจะช่วยลดภาระหนี้สินในครอบครัวนะครับสร้างความมั่นคง และก็สามารถเก็บเงินไว้สำหรับการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตได้เช่นกันอย่าลืมไปใช้นะครับ อันนี้เป็นเอกสารอ้างอิงนะครับ ของนาวาโทหญิงจิตติลานะครับตั้งทิตวงศ์ของโรงเรียนนายเรือนะครับและคุณภัทราเรื่องศิลปิญญานะครับบัญชีครัวเรือนอยู่ในวารสารการจัดการและสารสนเทศของ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปการเงินส่วนบุคคลนะครับ ของน้องหมูเด้งนะครับในการที่จะเก็บเงินสร้างความมั่นคงในอนาคตนะครับ พบกันใหม่ นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ